คุณพัฒนาบ้าง คุณพัฒนามีเรื่องของอาการริดสีดวง เป็นเพราะสาเหตุอะไรทราบไหมครับ
ตอนนั้นมีบุตรใช่ไหมคะ แล้วก็คลอดบุตรแล้วก็ริดสีดวงออกเยอะอะไรเงี้ย
ครับ
ออกเยอะมาก ไปหาหมอก็คือแบบเขาไม่รับนะคลินิกนะคะ อ่าก็คือรักษาตัวมาเองด้วยเรื่อยๆเรื่อยๆไม่หายสักทีแต่แต่เป็นอยู่ตลอดนะคะ
อืม เป็นเพราะคลอดบุตร
ไม่มันเป็นอยู่แล้วก่อนตั้งท้องอ่ะเป็นอยู่แล้ว
อ๋อเป็นก่อนอ่าฮะ
แล้วทีนี้พอยิ่งคลอดลูกพอเบ่งเยอะใช่ไหมมันก็ออกเยอะ
อืม
พอออกเยอะ <coughs> ออกเยอะทีนี้
อืม อืม
ก็เลยไปหาหมอคลินิกคือคือเขาไม่รับเขาบอกเป็นเยอะ
อืมฮึ
แต่ก็คือไม่ยอมไปหาโรงพยาบาลใหญ่ๆนะพอดี
ครับ
ไม่มีเวลาค่ะพอไม่มีเวลาเสร็จใช่ไหมก็เป็นมาตลอดก็คือพยายามกินข้าวน้อยหน่อย
อืม
พยายามกินข้าวน้อย คือจะได้ขับถ่ายน้อย ค่ะ
อ๋อ
ทั้งที่ตัวเองต้องให้นมลูกนะคะ
เพราะมันทรมานถูกไหมฮะ เวลาคนเป็นริดสีดวงเนี่ย
ใช่
เวลาถ่ายก็คือถ่ายจะเจ็บ
ค่ะ ค่ะ เจ็บคือพยายามต้องการให้ออกน้อยที่สุดประมาณนั้น แต่นี้ก็คือเลือดนี้จริงๆเนี่ยอันนี้เล่าความจริงนะคะ
อ่ะมันได้ฮะมัน
เลือด เลือดจะออกจากก้นนี่เราเยอะมาก
ก็คือเวลาถ่ายเนี่ย
คือ
เวลาเป็นริดสีดวงเนี่ยมันจะมีมูกเลือดออกมาด้วย
ใช่ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ทั้งเลือดทั้งอันนั้นผสมกันออกมาเลยค่ะ เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้ก็คือพยายามทานข้าวน้อยๆก็คือจะได้ขับถ่ายน้อยใช่ไหมคะ รักษาตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆไปหาตามคลินิก ส่วนมากจะไปหาคลินิกค่ะ
ครับครับ
ทีนี้ก็เจอพอดีพี่พรชนกก็ทำตรงนี้ใช่ไหมคะเขาบอกทำไมไม่กินตัวนี้ล่ะ เดี๋ยวดีขึ้นนะ เดี๋ยวค่อยหายนะอะไรประมาณนั้น ก็คือมันจะเป็นมาเรื่อยๆนะคะ
อืม
หลายๆปีเนี่ยเป็นมาเรื่อยๆนะคะ
อืม
อันนี้ก็เลยก็ลองบิมลองบิมนะคะ บิมสีเขียวเนี่ยค่ะ ก็คือค่อยๆดีขึ้น การที่เลือดออกเยอะก็น้อยๆลงน้อยๆลงอะไรเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวผมถามพฤติกรรมก่อนหน้าที่จะเป็นริดสีดวงเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นคนถ่ายประจำ
ค่ะ ถ่ายประจำแต่ว่ามันก็เป็นค่ะ มันเป็นของมันเองเงี้ยค่ะ
หมายถึงถ่ายเป็นประจำทุกวัน
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วอุจจาระเป็นยังไงฮะ
ไม่ไม่ใช่ท้องเสียนะ ไม่ใช่ท้องเสีย
อ่าใช่
ธรรมดา ธรรมดา
ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่สามวันถ่ายทีอาทิตย์หนึ่งถ่ายที
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ เข้าห้องน้ำทุกวันแต่แต่ก็เป็นค่ะ
เอ๊ะมันจะมีสาเหตุไหมครับอาจารย์ เพราะว่าพฤติกรรมก็ปกติดี
ค่ะ ปกติ
โอกาสที่จะเป็นได้นะคะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีกากอาหารอะไรที่ไปก่อให้เกิดอาการระคายเคืองอะไรขึ้นมา
อ๋อ อ๋ออ่าฮะ
มันก็จะ มันก็จะเกิดได้เหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วที่บอกว่าสาเหตุที่เป็นหนักขึ้นจากการคลอดบุตร
ไม่ตอน
เอ่อคือของของของน้องนี่เป็นภายนอกเนาะที่บอกว่ามันออกมาเยอะ
เป็นภายนอกค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นภายนอก
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเวลาเราเบ่งเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเลือดมันจะไหลไปที่บริเวณที่เป็นฮีโมรอยด์เนี่ยเยอะขึ้น
อืม
แล้วมันก็จะทำให้ตุ่มเนี่ยใหญ่ขึ้นขยายขึ้น
คือถ้านั่งอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นั่งอย่างนี้ไม่ได้ต้องเอียงก้นนั่งข้างเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ โดยปกติเขาจะมีเขาจะมีวงแหวนวงแหวนให้นั่งเหมือนโดนัทเนี่ยนะฮะอันใหญ่ๆค่ะถ้าเป็น
อ๋อที่เขาชอบแซวว่าลมมันเย็นนะนะฮะ อ๋อ อ๋อถ้าคนเป็นหนักๆเนี่ยต้องนั่งอย่าง
นั่งนั่งไม่
หนักๆ
นั้นเลย
ได้ค่ะนั่งแบบนี้ไม่ได้
ต้องนั่งนั่งอันนั้นฮะนั่งหมอนแบบนั้น
คือต้องนั่งพยายามเอาตูดลงข้างเดียวค่ะ
ค่ะ
ใครชวนนั่งก็ไม่นั่งอะนะฮะ
นั่ง
ค่ะ
นั่งไม่ได้มันทรมานค่ะ
โอ้
ค่ะ
อ๋อฮะ
มันทรมานแล้วก็เวลาเข้าห้องน้ำนี่ก็คือแบบเดินจะแบบไม่ไม่เป็นคนเดินธรรมดาค่ะคือมันเจ็บก้นมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 ก็คือเป็น
เจ็บก้นมาก ใครใครไม่เป็นไม่รู้ค่ะว่าทรมานแค่ไหนอะไรเงี้ย
เออก็ไม่อยากเป็นเหมือนกันฮะ <laughs> ผมว่าใครก็ไม่อยากเป็นเหมือนกันแต่ว่าขอให้ฟังเป็นประสบการณ์กันเอาไว้
ค่ะค่ะ
คือพฤติกรรมที่ไม่ไม่ขับถ่ายเป็นประจำก็สามารถที่จะเป็นโรคริดสีดวงทวารได้เหมือนกันถูกไหมฮะ
ค่ะ
ท้องเสียบ่อยๆท้องเสียเป็นประจำก็เป็นได้
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ก็คือพี่พรชนกเขาแนะนำให้กินอย่างนี้นะเช้าสองเย็นสองนะคะก็เลยเอาเอามาลองกินว่าเออจะดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอามาลองกินนะคะก็ยังไม่เชื่อเขาหรอกแรกๆอ่ะค่ะ
อืม อืม อ่าฮะ
ก็เลยมาลองกินเช้าสองเย็นสองก็เออก็รู้สึกว่าเออดีขึ้นนะการขับถ่ายดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือกินเยอะก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะก็คือไม่ค่อยปวดไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยทรมาน
เดี๋ยวมันดีมันมันมันดีขึ้นยังไงครับเพราะว่าก่อนหน้าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมาทานบิม
ค่ะ ค่ะ
คุณคุณพัฒนาก็พยายามที่จะ
หาหาตัว
ทานน้อย
ใช่ค่ะทานน้อย
เพื่อจะให้ถ่ายน้อย
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมันได้ผลไหมฮะ
นี่คือความจริง ก็คือไม่ได้ผลเวลาถ่ายนิดเดียวก็เจ็บเหมือนกันค่ะเจ็บมาก
อ๋อ
เจ็บมากค่ะค่ะ
อ่าฮะอ่ะแล้วพอมาบิม
ค่ะ
เข้าไป
ค่ะก็รู้สึกดีขึ้นก็คือเลือดนี่เคยไหลเยอะๆใช่ไหมคะก็คือค่อยๆน้อยลงอะไรทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะปกติทุกอย่าง
อืมอืม
ค่ะ แต่เข้าห้องน้ำก็ปกติเหมือนเดิม
อ่าฮะ
ค่ะไม่เป็นไร
คือถ่ายก็เลือดก็ลดน้อยลง
ค่ะ
ที่เลือดมันออกมาลดน้อยลงเพราะอะไรฮะอาจารย์
ก้อนมันอาจจะยุบไป
ค่ะ
อันหนึ่งคือว่าถ้าก้อนมันขยายเนี่ยก็คือมันขยายจากหลอดเลือดดำไงฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเราเบ่ง ถ่ายออกมาเนี่ยมันไปกระทบตรงนั้นแล้วมันทำให้ผนังหลอดเลือดดำแตก
อืมอืม
มันก็ถ่ายเป็นเลือดออกมานะฮะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าก้อนมันยุบไปยุบไปคือหลอดเลือดมันกลับเข้าสู่ภาวะปกติอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันก็เป็นผนังเรียบๆอ่าฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะทุกวันนี้ปกติทุกอย่างแล้วค่ะตั้งแต่ทานบิมมาเนี่ยค่ะ
หายไปด้วยไหมคะ
ก็ยุบค่ะแฟบแฟบลงค่ะแบบไม่ไม่ปวดก่อนปวดขนาดดิฉันเป็นแม่ค้าใช่ไหมคะก็ยืนขายของใช่ไหม
ครับ
ยืนเนี่ยเหมือนอะไรมาถ่วงก้นไว้เลยค่ะถ่วงมันมันมันปวดแล้วมันหนักอะค่ะ
โอ้แสดงว่ารุนแรงมาก
ค่ะ
อืม
ทรมานมากค่ะเนี่ยเวลา
คืออาจารย์ครับอย่างกรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นมากๆวิธีการรักษาของแพทย์เขาจะทำยังไงฮะต้องผ่าตรงผ่าตัดหรือว่าอะไรยังไงไหมฮะ
ปกติเขาจะมียาสำหรับรักษาริดสีดวงเนี่ยนะคะ
ครับ
คือจะเป็นยาที่ไปทำให้หลอดเลือดเนี่ยหดตัว
อืม
ถ้าหลอดเลือดหดตัวมันก็จะ ก้อนมันก็จะยุบลง
ครับ
นะคะ ผนังหลอดเลือดมันก็จะไม่บางเพราะมันไม่โป่งใช่ไหมฮะ
อืมอืม
นั้นถ้าเจออะไรมันก็จะไม่แตก
อ่าฮะ
งั้นเลือดมันก็ลดลงได้นอกจากให้ยาประเภทนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เหน็บทางทวารหนัก
อ่า
เพื่อป้องกันการติดเชื้อการอักเสบอะไรตางๆรวมทั้งลดอาการปวดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม่
ก็ยาก็จะมีสองอย่างค่ะ
แต่คุณหมอเขาก็ให้ยาเหน็บมาแต่ดิฉันก็ไม่เคยเหน็บอะค่ะ คือมันเจ็บนะคะไม่อยากจะไม่อยากแต่แตะต้องเขาเลยอะไรประมาณนั้นอะ
ครับ
แล้วเจ็บมากมันปวดนะคะปวดมาก
อืมแต่พอทานบิมกลับดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ดีขึ้นค่ะทุกวันนี้ก็ทานแต่ก่อนมันจะมีสองครั้งไงก็คือหมายถึงแรกๆดิซิดวงหายใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมาปวดข้อเข่าข้างขวาข้างเดียวค่ะเพราะเป็นแม่ค้าขายของใช่ไหมคะ
อืม
ยืนนานเดี๋ยวนี้ปวดข้างเดียวค่ะแต่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าต่อค่ะจะมีสองจังหวะค่ะ
อ้าวแล้วแล้วยังไงฮะจังหวะสองมันยังไงฮะ
มันมาปวดหัวเข่าค่ะทานทานบิมสีชมพูเดี๋ยวนี้ทานสีชมพูปวดหัวเข่า
อ๋อหมายถึงว่าตอนแรกที่ทานเนี่ย
ค่ะ
ลินสีดวงหายไป
ค่ะทานบิมสีเขียว
อ่าสีเขียวก่อนแต่แล้วเจ็บหัวเข่า
ค่ะ ค่ะเพราะขายของตั้งแต่สิบเอ็ดเริ่มขายตั้งแต่เอาเริ่มเปิดร้านสิบโมงใช่ไหมคะถึงสี่ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยค่ะเวลายืนตลอดนั่งน้อย
โอ้สิบสองชั่วโมง
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะนั่งก็บ้างก็นั่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับก็ขายดีสิฮะ
ก็โอเคค่ะขายดีค่ะคุณนายคุณนาย
โอ้ขายตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
คุณนายอ้วนเข้าไปร้านหนูอยู่
เออขายอะไรฮะ
<laughs> ขายเหล้าน้ำตกส้มตำค่ะ
อ๋อลาบน้ำตกส้มตำนะฮะเออขายดีเสร็จแล้วเจ็บเข่า
ค่ะ ค่ะ
เจ็บเข่าเพราะยืนไม่ใช่เพราะบิม
เพราะยืน ไม่ไม่ใช่ค่ะ
อืม
เพราะยืนนานแล้วก็
อ่าฮะเสร็จแล้วยังไงฮะ
ก็ไปหาหมอที่คลินิกอะค่ะเขาบอกว่าข้อเข่ามันเสื่อมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่แต่หนูปวดข้างเดียวนะคะไม่ไม่ใช่สองข้างหนูปวดข้างนี้ข้างเดียว
ใช่ไหมฮะอาจารย์
คือข้อเข่าเสื่อมไม่จำเป็นต้องเป็นสองข้าง
มันอาจจะไม่มาพร้อมกัน
อาจจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ
เวลาเรายืนเนี่ยบางทีเราลงน้ำหนักข้างเดียวไงคะ
อื
ใช่ไหมคะ
ม
ยืน
คือถ้าตำอ่ะมัน
ก็
อ่า
อาจจะแบบว่าเอียงข้างเดียวฮะ
ไม่ไม่ใช่อ่ะส่วนมากหนูเอียงข้างนี้ด้วยซ้ำแต่มันปวดข้างนี้
อ๋อเออ <laughs> อ่าแล้วแต่คุณหมอก็บอกข้อเข่าเสื่อม
ค่ะไปหาที่คลินิกค่ะ
อ่าฮะเสร็จแล้ว
ไม่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลเพราะไม่มีเวลา
อ่าฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เอายาโรงพยาบาลมากินพอพอพอยาหมดมันก็ปวดมาอีกแต่นี่หนูเลยก็เลยหยุดยาของคลินิกใช่ไหมคะหยุดหยุดไปนานนั่นแหละคือปวดมากปวดแบบ
อืม
แบบขนาดเดินก้าวเนี่ยแค่ก้าวไปส่งของลูกค้าเนี่ยยังจะเดินไม่ไหวขาข้างนี้จะก้าวออกไม่ไหวค่ะ
อืม
ก็เลย
ก็ให้ลูกค้ามาเอาเองสิฮะ
ไม่เอาเองไม่ได้เพราะโต๊ะมันต้องส่งของค่ะ
อ๋อล้อเล่นฮะอ่ะเสร็จแล้วยังไงครับ
อ่าคราวนี้ปวดมากแล้วทนไม่ไหวก็เลยบอกเออ พี่เอ่อเรียกเรียกชื่อเล่นนะคะเรียกพี่อามทำไมปวดขามากเลยทำยังไงอะอะไรประมาณนั้นอะทำกินยาตัวไหนคือกินกาซิเนียตัวไหน
อืม
บิมตัวไหนคะบิมตัวไหนอ่าตัวไหนดีจะกินดีก็เลยเห็นกาซิเนียไอ้บิมสีเขียวดีใช่ไหมคะก็เลยถามหาอีกตัวหนึ่งว่าเออดีไหมอะไรเงี้ยบอกพี่อามบอกว่า
อ่าให้บีมตัวไหนดีอ่า
ตัวสีชมพูไงดีเข้าเข่าดีนะเขาบอกอ่าหนูก็เลยเอามากิน
อืม อืม
หนูลองเอามากินนะคะลองมากินดูว่าพอเห็นบิมสีเขียวโอเคก็เลยเออบิมสีนี้ถ้าจะโอเคนะคิดในใจนะคะก็เลยเอามาทานพอมาทานเสร็จประมาณสิบห้าถึงยี่สิบวันนะคะรู้สึกดีขึ้นอ่าหนูลืมเล่าว่าหัวข้อเข่าหนูนี่จะดังก็แก๊กก็แก๊กค่ะเวลาเคลื่อนตัวมานี่จะดังก็แก๊กก็แก๊กข้างเดียวอัตโนมัตินะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ดังอ่าเดี๋ยวนี้ไม่ดังแต่ข้างนี้ไม่เป็นไรแต่เวลาเดินขึ้นบันไดนะคะต้องเอาข้างนี้ขึ้นก่อนแล้วข้างนี้ต้องตามข้างตามต่อแล้วขั้นเดียวกันนะคะขั้นที่สองก็ก้าวข้างนี้แล้วก็พักอีกข้างเหมือนกัน
อืมอืม อืมอืม
ต้องขั้นขั้นเดียวกันนะคะ
ครับ
จะก้าวข้ามขั้นไม่ได้เพราะขาข้างนี้มันปวดเยอะ
พอบิมสีชมพูไป
อ่าค่ะ ค่ะก็ดีขึ้นสิบห้าถึงยี่สิบวันนะคะเช้าสองเย็นสองใช่ไหมคะสีชมพูบิมสีชมพูก็เลยโอเคดีขึ้นว่าเออรู้สึกหายปวดแล้วก็หายดังก็แก๊กก็แก๊กค่ะ
ครับอืม อืม
หายดังก็แก๊กก็แก๊กก็เลยเออรู้สึกดีขึ้นนะพี่อาร์มก็โทรบอกเขาว่าเออรู้สึกดีขึ้นนะพี่ว่าเออขาหายแล้วนะอะไรประมาณนั้น
ครับอย่างนี้คือกรณีที่เป็นข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าอาการของคุณพัฒนาดีขึ้นก็ปรับไปทานสีเขียวได้
ครับ คือให้แน่ใจซะก่อนนะฮะว่ามันดีขึ้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
ก็
อ่า
ค่ะ
ลดลดปริมาณลดกินเหลือเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูลก็ได้
ครับ
แล้วถ้ามันดีจริงๆแล้วอยากจะให้มีภูมิต้านทานที่แข็งแรง
ค่ะ
อืม
อยู่ไปถึงร้อยปีอย่างสวยๆอย่างนี้เนี่ยนะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ก็ไปไปกินสีเขียวตอนเช้านะครับ แล้วก็กินสีชมพู
ค่ะ ตอนเย็นเหรอคะ
ตอนก่อนนอนเพื่อให้
ครับ
ที่ผมบอกให้กินสีชมพูก่อนนอนเพื่อให้โลกเป็นสีชมพู
นั่นแหละฮะ
ค่ะ หนูหนูดื่มเหล้าอาการนี้ด้วยบอกเออเวลาหนู อาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะขนาดแค่ ยกขาขึ้นมาถูสบู่เนี่ยดังก็แก๊กใช่ไหมคะแล้วปวดใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
ปวดมากแล้วเวลาใส่กางเกงเหมือนกันก็ต้องยกค่อยๆยกข้างนี้ขึ้นใส่เข้าไปในกางเกงใช่ไหมคะแต่ข้างนี้
อืม
อืม
ไม่เป็นไรอัตโนมัติทำได้ทุกอย่างแต่นี่
ครับ
มันจะปวดค่ะ
แต่ตอนนี้ดีขึ้นละ
ปวด ตัวนี้ดีขึ้นค่ะแต่ก่อน
ผม ครับ
อ่า
ไปงานศพเขาให้นั่งยองๆใช่ไหมคะโทษนะคะไปบ้านนอกอะค่ะโอ้ให้นั่งกราบแล้วโหทรมานมากค่ะสุดๆเลยคือนั่งแทบไม่ได้ล่ะบังคับเขาอะ
ที่แรก
แทบอยากจะขึ้นไปอยู่บนศพเลยฮะ
ไม่ใช่ <laughs> มันปวดมากค่ะ
เข้าใจฮะคือผมจะบอกว่าอาการของคุณพัฒนาเนี่ยผมเจอมาเหมือนกันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ คนสูงอายุแต่ว่าผมเล่นกีฬา
อืม
ผมเล่นฟุตบอลเหมือนกันเตะฟุตบอลเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็สีชมพู แต่ของผมเนี่ยสามเม็ดเลย
อืม
เพราะวันรุ่งขึ้นผมจะต้องทำงานต่อก็จะไม่เจ็บไม่ปวดเลยเลยแต่ก็คือวันไหนที่ลองไม่ทานดู
ครับ
วันรุ่งขึ้นเนี่ยมีละกุ๊บกิ๊บก๊อบแก๊บมาหมดเลยฮะสาวๆทั้งหลายเนี่ย
ครับ
แล้วดังก็แก๊กใช่ไหมคะดังก็แก๊กก็แก๊กเหมือนจักรยานนะคะขันน็อตไม่แน่นนะคะคือมันจะดังของมันเองค่ะก็แก๊กก็แก๊กเวลาบางทีมันจะโทษนะคะยืดขาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องค่อยๆยืดแล้วค่อยๆหดค่ะ
อืม แบบนี้ไหมฮะ
มันตึงค่ะตึงในนี้มาก
<laughs>
ตึงในนี้
กระดูกสีกันอยู่อ่า
เอ่
ค่ะ
อ
แล้วก็ดังพอเข้าที่ปุ๊บดังกักเงี้ยค่ะเข้าที่ มันจะแปลกๆหนูก็แปลกไม่ไม่ดังแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่ดังแล้วครับ
ค่ะ
ก็มันมีอะไรสร้างขึ้นมาระหว่าง
เออ
ค่ะหายหายแล้วค่ะไม่ดังแล้วค่ะ
กระดูกสองข้อที่มันขัดกันอยู่ไอ้
ครับ
ค่ะ
กระดูกสองข้อไอ้กันนั่นคือกระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนนะครับ
ค่ะ
มีการสร้างขึ้นมาแล้ว
ทุกวันนี้ให้วิ่งส่งลูกค้าแล้วก็ให้วิ่งอะไรได้หมดค่ะ
อ่ะ ร้านอะไรฮะ
ร้านยโสธรสุดแซ่บค่ะ
ยะโสธรจุ่ม
สุดสุดแซ่บ
สูตรแซ่บอ่าใครสนใจก็แวะไปได้นะครับหมู่บ้านเลิศอุบลฮะ
ค่ะ อร่อยนะคะ
อ้าวสัมมกรนะ
<laughs> จ้าบ้านสัมมกรค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับ
จ้า
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ